สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรากกอกค่ะ
แฟนจันหอมอะอยากมาช่วยลุงทำงานว่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
แวะปั๊มพุ่น เกือบครึ่งชั่วโมง
หลงอุบลหลงอุบลโอ้มาแพ็คคู่เลย
แล้วแล้วมีการขึ้นขึ้นไลฟ์สดบอกหลงไหม
คู่เลยนะคะ
ไปคนเดียวแล้วหลงไหม
นี่รองเท้าก็เปลี่ยนแล้ว
ทำไมล่ะแม่ปวดขาเหรอ
โทรศัพท์บอกเรานะ ผ่านมาทาง
โอ้กับเสือนะ
ไปไปผ่านทางนั้นแหละทางไปทาง ไป
เสือมา
เดี๋ยวผมไปรอตรงนั้น
เสือก็เห็นมาแล้วนะ
โทรหาเราเลยแยกโนตูมาโทรหาลุง
น้องเมย์กินอะไรคะ
ผมก็หลงกันมาแล้ว
ฮะ
โอ้พอดีแหละ
ไข่ โอ้ น้องเมย์น่าจะหิว
คุณคุณเจนก็ลง
แล้วเคยเจ้าน่ะต้องเอาแมวไปไว้ไง เลยพอดีละเอาแมวไปไว้ก่อน
ผมก็เลยเซเว่นมา
แม่เมฆมาหลงอีกทีนี้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ หลงก็จอดข้างทางก็บีบแต่แต่เอ้าไม่ได้หลงนี่
เลยผมไปหน่อยเดียวผมก็ไม่เห็นแต่น้องเมฆโทรมา
ก็บีบแต่แต่พี่ชัยก่อน
จำรถแม่นนะ
ก็รถเมฆเอ้า
ลุงจำรถแม่นลุงจำทะเบียนแม่นเลยนะลุงไม่ดูรถลุงทะเบียนอ่ะโอ้ทะเบียนทะเบียนไอ้ อะไรนะ
น้องเมฆเหรอ
ทะเบียนเมฆอ่ะไม่หลงนี่ลุงก็ไปเลย
เฮ้ยลุงพันธุ์น่ะ
นู่น
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
ไม่ใช่หลงกลับไปพังโคนอยู่แล้วบอก
ฟันก็น่าจะเปลี่ยนอดิศรขับแล้วมั้ง
ช่องเจจิราเบเกอรี่ครับ
พี่เน่งติดตามดูนี่กินหนึ่งไม่สงสารเลยกินไข่ลูกเดียวอ่ะ
ไม่ต้องตัก
คืนนี้นอนบ้านไหน
หนาว หนาว แม่บอกแล้ว ว่าไม่อยากเอารถมา มันมันตามไม่ทันเพื่อนพวกจะกัดยาง
ปีศาจใส่น้ำมันตาเต้า
ที่ที่บอก
ใช่ ตาเต่าแม่บอกอยู่
โปรโมทไหนไหนไหนมาพูดหน่อยครับพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
คู่ยังไง
ไปครบยังครับ ไปเลยทางกันดีกว่าเรา
นี่นี่แล้วมาโหดไปไปต่อเลยไปเฮ็ดจังได้รถเต่าว่าสั้น
ให้รถเตาก็จะได้พัก
สั้นก็ให้คอยนอนอยู่นี่ซ้ามือแรงนี่นะอืม
เข้าบ้านเขาน่ะ
ทิศจองที่พักยัง
ใหญ่ครับ
มีโรงแรมหรูคืนห้าร้อยอยู่มานอนเลย
อยู่มานอน
เฮ้ยอยู่ไม่ได้อยู่วาริน
ผมจะไปนอนวาริน
เออ ได้โรงแรม
เดี๋ยวหลีกเด้อหลีกเด้อทางหลังหันคอยมานะ
ไปทีมงาน ทีมงานคุณก็ไลฟ์เดินทางต่อ ทีมงานคุณก็ไลฟ์
มาแล้วบ่เสือน่ะ อยู่ไสเสือพาไป
ภาระ ใครกินเราผมไม่มีตังค์ผมก็จะเข้าวัด
มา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 ขึ้นสาวปาน แม่พินมาได้ อ้าวเบิ่งได้รถล่ามาสร้างหันซุ่มเจ้าเบิ่งแต่คลิปนั่นแหละ
บ่เห็นหอดรถแล้ว วิ่งดุกดุยดุกดุยดุกดุยอยู่ยายจันหอม
ไปน้ำไปน้ำ ไปน้ำไปน้ำ
อันเรื่องจริงเหรอ
มาทำไมมาทำไม
จิมมี่เรื่องไม่จริงจริงๆเลย
ครบหมดแล้ว
คอยต่อให้ซื่อๆหรอก
ไม่ได้เฝ้าเนาะขั้นหูจักทางหันที ออกมาแล้วเจนเพิ่มก่อนให้เพื่อนถอยซะ
ให้เจนให้ไปก่อน บ้านนะคะรวมพลกันนะคะเราก็
มาครบทุกคันแล้วเนาะยังไม่เห็นเสือบ่
มุ่งหน้านะคะสู่
เสื้อก็มาเด้อนะ
เสือยิ่งไปก่อนละมั้ง
อืม
ค่อยว่าเพราะว่าเราจอดปั๊มนั่นละดี
อืมใช่
นั่นนะเขาบอกว่ายังไม่เห็นเสือ
เสือไปก่อนแล้วล่ะเพราะว่าแวะปั๊มด้วยกัน
เขาก็แวะตลาดวะ
ว่า
อ่าคือเฮ็ดจังซี่พี่น้องเอ๋ย มันก็บ่ได้ได้จังซี่หัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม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 
เออเออบีบแย่เสื้อได้
บ้านเดียวกันนั่น
แก้บ่
เออบ้านเดียวกัน
แก จวดจวดจวดเลยคน
อย่าฝ่าจวดหลาย
ค่อยๆไปเนาะ
เห็นหน้าเห็นตากันแล้วเห็นช่างพงก็เห็นแล้ว
ช่างพงอยู่บ่หนนะ
ไม่ใช่พี่แดง
แต่ก่อนหนนะ พี่แดงบ่คันนั้นนะ
สามหนึ่งสามเหรอ
คันหน้านู่นแล้ว
อืมอืมสามหนึ่งสามพี่แดง
ช่างพงก็นั่งอยู่
อืม
พี่เจนนะ
ใน
อันนี้รถแอดมิน
กับแอดมินอ้อ
นี่แหละค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ค่อยๆไป ห้ามก็ไปหาทางหนาค่ะคุณแล้ว
จักมาจอดอย่างจอนี้
โอ้นั่นแหละก็ออกก็ออกยากด้วย
ไปเลย
อืม
กูสิไปก่อนเลยนะ ได้เอาซ้อนนะ
ไปรถบริทานแล้วเนาะเฮาช่างสาวก็มู
ไปโลดอ่า
รถบริมีแล้ววะ
บ่มี
ไปโลดเฮา จักบ่จักก็เดินทางเลย เขาหาเฮาดอกบัดละ
เอานี่นะสิหาเขา
อืม
แล้วเราก็ไปงมหาเขาอะ
เดี๋ยวช่างพง
เดี๋ยวเขาก็แซงเฮาคือเก่าหั่นล่ะสาปานเอ้ย
เหรอ
เฮาแบบว่าแม่นคนเร็วนะเฮาเราไปก่อนเขา
ดีแล้วแหละเรานะช้าๆได้พระเล่มงาม
ใช่แล้ว
มีเสียงไฟเสียงสี
ก็เลยคนไม่รีบ
โอ้ทำไมสวยแท้เนาะ
นี่ยังสวย
อันนี้แล้วมัน
ไฟ
ไฟนี่บ่
กลางคืนมันก็สวยแล้วนะ
ไม่เหมือนบ้านเรานะ <laughs> ยังก็
มากระติดแล้วไฟแดงนี่
มากอาทิตย์แล้ว ไปเรื่อยๆ
ข้างหลังก็เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี พี่แล้ว พี่นะคะ เอฟ ซี สามสาว
สวัสดีค่ะ
อ้าวไฟก็มาพอดีปิดซะก่อนเด้อเฮ้ย
เออ นาทีบ่
เลย
หน้าเซ็ต
บอดใหญ่
นาทีใช่ไหมน่าจะใช่นะคะ บอสก็
เหมือนมันเหมือนเหมือนมันหนักท้าย
นะ ของใคร
บอดนาที
เอาเล่าก็นักท่ายอีหลีได้เล่ามีของเต็มได้ถ่าย
มันตึงเงิม
อืม จุดมุ่งหมายของเราคือไปถึง ป้ายอุบลราชธานีเดี๋ยวค่อยจอด อีกสามสิบสามโลนะคะทุกคน
ถูกกว่า
เต่าจะมาก่อนแต่ว่าเขาจะแซงเราอยู่ดอกไทย เอฟ ซี เอ้ยเราเพราะว่าเราค่อยๆไปนะคะ ไม่ไม่เหมือนเขาจวดจวดจวดนะคะ
เสียบตาอยู่นี่พ่อใหญ่
มีแต่สายเหยียบ
พ่อใหญ่นิ่มเสียบตาอยู่บ่นี่
หืม
เสียบตาอยู่บ่
บ่ได้แซฟอืม
เออบ่ละพิมพ์ลงคลิปก่อนแป๊บนึง
เอารถ
ลงเลยได้ แถวนี้ก็ไฟก็สว่างสวยดีนะคะ เราผัดแวะปั๊มปั๊มปั๊มก่อนลุงป้าอีกเนอะพอเราก็เลย <laughs> แล้วก็แวะมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆนั่นแหละ
ล่าสุด
ใกล้จะถึงแล้วนะคะเหลืออีกสามสิบกว่าโลเนาะ ถึงอะไรในบ้านอะไรในบ้านเทพา
ลุงพลป้าแตน
เราก็มาด้วยกันสี่คนนะคะ มีแม่บุญถินสาวปานแล้วก็แม่แล้วก็พ่อนะคะ พ่อนิ่ม บ้านเหล่าเหล่าข้าวหรือเปล่า คุณเหลือไฟก็แดงมานำคนเนาะรถหลายอยู่ แต่ยังดีนะนี่นะคือเขาเลิกงานแล้วเนาะสาปานยิ่งตอนหัวค่ำๆเนี่ยโอ้ยนะคะรถติด อันนี้ถือว่าเขาก็เข้าบ้านกันแล้ว
เขาคือบดีรถไปยังไง
หึ
ข้างหลัง
ว่าหลีกแล้วมันมันตันแหละ
เออเขาบดีฮะด้วยนะ
อืมว่าหลีกไปไม่ได้หลีกไปก็เห็นแต่รถ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ